แฟนผีทั่วโลกเห็นตรงกันอามัดเดียโลช่วงหลังชักติดแอคฟอร์มเริ่มสะดุดส่วนรูเบนอาโมริมย้ำแมนยูต้องปรับเกมรุกให้คมและดุดันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สวัสดีท่านครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงคอบอลตัวจริงต้องมุมธงนะครับนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเก็บตกของศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันของ2แชมป์นะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์อุ่นเครื่องที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็เชลซีเจ้าของแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ผ่านมานะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยแข่งขันกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์ของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเพราะว่าฝั่งของแมนยูเนี่ยฟอร์ม drop ลงมาหลายเกมแล้วนะครับเกมนี้ก็ต้องการคว้าชัยชนะเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งส่วนเชลซีเนี่ยฟอร์มก็เริ่มสะดุดเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาใน UCL รอบ league phase นะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญแล้วก็มีไฮไลท์หลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการกลับมาโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งของอเลฮานโดกานาโชนะครับที่ย้ายไปอยู่กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เกมแข่งขันไปแค่ประมาณ3นาทีเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเชลซีงานเข้าครับเพราะว่าโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูเนี่ยก็ไปรวบร้านเอิมโบโมนะครับแล้วก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะครับก็ทำให้แมนยูได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วก็ไล่บุกขโยกใส่เชลซีก่อนที่จะได้2ประตูนะครับจากการยิงของบรูโน่แฟร์นันเดสก็ถือว่าเป็นประตูที่100ของบรูโน่ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนอีก1ประตูได้จากพี่ใหญ่นะครับกาซิเบโลที่โหม่งบอลตุงตะข่ายเกมทำท่าว่าจะเป็นแมนยูนะครับที่ควรจะได้ประตูที่3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกลายเป็นว่าสถานการณ์กลับมาเท่ากันเพราะว่าคาเซมิโร่เนี่ยมาโดนใบเหลืองที่2แล้วก็โดนไล่ออกจากสนามไปนะครับก็ทำให้เกมกลับมาสูสีกันอีกครั้งนะครับก่อนที่จะเป็นฝั่งของเชลซีที่ได้ประตูตีตื้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้สถานการณ์ในเกมต่างๆมันเดือดแล้วก็เป็นเกมที่กดดันขึ้นมาทันทีนะครับทั้งที่สถานการณ์ตอนแรกแมนยูได้เปรียบแล้วก็น่าจะได้ประตูที่3ที่4หลายต่อหลายครั้งนะครับสุดท้ายก็สามารถเก็บ3แต้มแบบหืดจับได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นการต่ออายุของรูเบนอาโมริมในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนฝั่งของเชลซีนะครับแฟนสิงห์บลูก็ต้องบอกว่าสวดเอนโซมาเลสกายับเลยนะครับเพราะการแก้เกมปรับมาของเอนโซต้องบอกว่าทำเอาแฟนเชลซีหลายคนที่ปวดหัวแล้วก็อึ้งในแท็กติกต่างๆนะครับของเอนโซมาเลสกาอยู่พอสมควรนะครับและสิ่งหนึ่งสำหรับแฟนผีนะครับที่เห็นตรงกันแล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์หรือต่างๆมองเป็นทางเดียวกันเลยนั่นก็คือในเรื่องของการเล่นของอามัดเดียโลนะครับซึ่งต้องยอมรับเลยครับอามัดเดียโลฟอร์มเนี่ย drop ลงไปเยอะเลยนะครับตั้งแต่ช่วงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปนะครับโดยเฉพาะเกมกับเชลซีเขามีโอกาสที่จะจ่ายบอลให้ทั้งเบนจามินเชสโกในจังหวะที่ไปตัดบอลมาแล้วทางเชสโก ยืนรออยู่หน้าปากประตูเดียวๆแต่เขาเลือกที่จะเฉาะบอลโดกนะครับไปกลางประตูทั้งที่จ่ายเลียดๆก็ทางเชสโก้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ประตูนะครับแล้วจังหวะการเล่นยึกยึกยักยักขาดขาดเกินเกินนะครับดูแล้วก็เหมือนขาดความมั่นใจแล้วก็ติดแอคมากไปหน่อยนะครับตั้งแต่ได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทีมนะครับดูความมุ่งมั่นหรือจังหวะฟุตบอลของอามัดมันดูช้าแล้วก็ดูไม่เข้ากับเพื่อนนะครับตรงนี้ก็ต้องไปปรับแล้วก็แก้ไขกันซึ่งนอกจากแฟนบอลเห็นพ้องตรงนี้แล้วนะครับอดีตดาวยิงของแมนยูอย่างดิเบต้าเบอร์บาตอฟก็มองเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าโอกาสที่ทางอามัดเนี่ยจะจ่ายบอลให้เชสโก้ยิงประตูมันง่ายมากๆนะครับแต่ว่าทางอามัดเยโร่เนี่ยทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสุดท้ายเนี่ยแมนยูไม่ได้ประตูที่3เหลือผู้เล่น10คนเท่ากันก็ทำให้เนี่ยฝั่งของแมนยูที่น่าจะเก็บ3แต้มได้ชิวเจอสถานการณ์ที่กดดันอย่างหนักนะครับส่วนฝั่งของรูเบนอโมริมเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วแมนยูเนี่ยควรที่จะชนะตั้งแต่3ประตูขึ้นไปอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่จังหวะเกมรุกเนี่ยยังขาดขาดเกินๆนะครับการบุกแล้วก็ไปเจอเกมรับของเชลซีในการเจอแบบ 3-3-3-2 อะไรประมาณนี้กลับทำได้อย่างไม่เนียนนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปปรับและแก้ไขนะครับซึ่งทางรูเบนอโมริมบอกว่าการเล่นในแมตช์ใหญ่ๆแมตช์สำคัญเนี่ยแมนยูต้องมีความดุดันแล้วก็มีความเด็ดขาดมากกว่านี้นะครับหากต้องการทำผลงานได้ดีจริงๆแล้วอโมริมก็บอกคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วนะครับแต่อยู่ดีก็ทำให้สถานการณ์มันยากขึ้นไปเองนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนของนักเตะก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบกับฟอร์มการเล่นที่มันไม่สม่ำเสมอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันครับส่วนอีกหนึ่งคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักนั่นก็คือพาทริกดอกูนะครับก็ยังดูขาดขาดเกินๆโดยเฉพาะจังหวะเปิดบอลที่ยังไม่เนียนและก็ไม่ละเอียดนะครับก็ยังสงสัยว่าแมนยูไปทุ่มเงินระดับ